สเปคของหลายๆหน่วยงานนะครับกำลังมองหาชุดประชุมที่สามารถรองรับผู้ร่วมประชุมได้ถึงหนึ่งร้อยคนครับวันนี้โฮนิกก็สามารถทำได้แล้วนะครับชุดประชุมโฮนิกรุ่น ซี เอ็ม ซี Series พร้อมอุปกรณ์เสริมพิเศษที่วันนี้เราจะมาแนะนำที่สามารถรองรับผู้ร่วมประชุมได้ถึงหนึ่งร้อยคนรองรับได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับอุปกรณ์เสริมพิเศษที่เราจะมาแนะนำนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นตัว booster สัญญาณครับรุ่น ซี เอช บี ครับซึ่งเราทำออกมาสองรุ่นครับเป็น ซี เอช บี แปดร้อย กับ ซี เอช บี เก้าร้อย ตัวนี้สามารถ booster เพิ่มสัญญาณผู้ร่วมประชุมจากห้าสิบตัวเป็นหนึ่งร้อยตัวครับก็คือเพิ่มได้ห้าสิบตัวเลยครับตัว ซี เอช บี แปดร้อย จะมีสายเชื่อมสัญญาณครับซึ่งเป็นหัวขากลมเป็นแปด pin นะครับอีกตัวหนึ่งเป็น ซี เอช บี เก้าร้อย ตัวนี้จะเหมือน ซี เอช บี แปดร้อย ทุกอย่างแต่จะต่างกันที่ขาตัวเชื่อมสัญญาณนะครับตัวนี้จะเป็นขาแบบ ดี บี เก้า ก็คือขาแบบเก้า pin ครับ วันนี้เราจะมาทดลองให้ดูครับเรามานับให้ดูกันจริงๆเลยว่าการต่อตัวชุดประชุม ซี เอ็ม ซี Series ของเราบวกกับตัว Booster ซี เอช แปด ครับสามารถต่อได้หนึ่งร้อยตัวจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยววันนี้เราจะนับให้ดูกันเลยครับเดี๋ยวเราไปนับกันเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า ผ่านไปแล้วนะครับยี่สิบห้าตัวครับเราเห็นกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปต่อเลยครับ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์เสริมสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับ Booster ซี เอส บี แปดร้อย กับ ซี เอส บี เก้าร้อย นะครับตัวสินค้าใหม่ตัวนี้เป็นตัวส่งสัญญาณไปอีกห้าสิบตัวนะครับทำให้ห้องประชุมรองรับได้ถึงหนึ่งร้อยคนนะครับตัว ซี เอส บี เก้าร้อย เนี่ยจะเป็นหัวต่อแบบเก้า pin เราก็ต่อขนานไปครับแล้วเราก็เอาสาย booster มาต่อเข้ากับตัวที่ห้าสิบเอ็ด ต่อไปเลยครับ
ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
อย่างที่เห็นนะครับเราสามารถต่อชุดประชุมผู้ร่วมประชุมได้ถึงหนึ่งร้อยตัวครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบให้ดูครับว่าเสียงไพเราะขนาดไหนสามารถต่อออกได้หมดทุกตัวไหมเดี๋ยววันนี้เราทดสอบให้ดูกันเลยครับไปดูครับ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามฮัลโหล test ขณะนี้เป็นการทดสอบชุดประชุม ซี เอ็ม ซี พัน พร้อมกับ boost สัญญาณ รุ่นใหม่ของโฮนิกนะครับ เสียงชัดฟัง ฮัลโหลสองสามเสียงดังฟังชัดนะครับ ที่ผ่าน boost สัญญาณนะครับ รุ่นใหม่ของโฮนิกฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฮัลโหลฮัลโหลสองสาม
โฮนิกไม่หยุดพัฒนาครับ สเปคแบบไหนเราก็ทำให้ได้วันนี้สเปคที่สามารถรองรับชุดประชุม หนึ่งร้อย คนนะครับ เราสามารถทำได้แล้วใครสนใจมีสเปคนี้ในมือก็สั่งจองได้เลยครับโฮนิกครับ ติดต่อมาได้เลยครับ